สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาสลำเพลิน Official นะครับ Official Official โอ้โห
<laughs> มาเฮ็ดหยัง
แฟนไปไหน นี่ครับ อยู่นี่แหละครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้มาแบบชิลๆธรรมดา
สวัสดีทุกคนนะคะ
อู้สวยนะครับ สวย
อุ้ยหนาหนาสมัยเก่าเนาะนี่เพิ่น
วุฒิศักดิ์ครับ วุฒิศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมยามนี้ครับพี่น้องครับยามมื้อแลง ถามข่าวถามข่าวพี่น้องครับ
แม่เขาเจ้าพากันนอนเบิดและติ
บ่ วันนี้ก็ เป็นแฟนกันตอนไหนบอกหน่อย
เป็นแฟนกันตั้งแต่
เป็นแฟนคนจน
วันที่เท่าไหร่ เอ้าขนาดจื่อได้
นี่บ่
วันที่
ที่เท่าใดเอ้า
เออไอ้นั่นแหละวันที่เท่าไหร่เอ้า
<laughs> จำบ่ได้ <laughs> จำบ่ได้ซะแล้ว
<laughs> จื่อได้โพด
เออวันที่เท่าใดเอ้า
ไอ้จื่อบ่ได้ดิ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสมชายปรางกลาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณขุนเมืองนาโกว สวัสดีทุกคนเลยครับ ภาษาอังกฤษภาษาไทยอ่านออกบ้างไม่ออกบ้างก็ นะครับ สวัสดีคือเก่าพี่น้องครับ แฟนชื่ออะไรว่าซั่นว่าผู้ใดน้อบัดนี้เนาะ ผู้ใดนี่
ไม่รู้เหมือนกัน หนูก็ไม่รู้ว่าหนูชื่ออะไรเหมือนกัน
อันนี้ คุณเจ้าเข้ามาเบิ่ง แนวใดนี่ หมายถึงว่า
เออเขาจะถามเป็นแฟนกันตอนไหน
อยู่ไหนครับตอนนี้บ้านจานหรือหนองคูครับ
บ้านจานหรือหนองคูน่า
บ้านอุ๋งอิ๋งบ่ ยังวันที่8พ่อใหญ่กรรชัยนัดข้อยแล้ว วันที่9แต่ว่าสิไปวันที่9
เออ เอาสกิป
สวัสดีครับ
เขาถามว่า
สวัสดีคนครับ
เป็นแฟนกันตอนไหน
ข้อยก็เป็นแฟนกัน
เออไอชื่ออะไรบ่ไอเป็นแฟนหนูบ่ได้เออ
บ่ได้
ไอเห็นบ่ไอชื่อบ่ได้
เอาเลยจำไม่ได้เลย สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้มาในแนวแบบชิลๆธรรมดาน่ารักแอ๊บแบ๊ว พูดคุยกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีงาน น้องเบียร์เสียงกรอบแล้ว
ไม่มีเสียงลูกมันต้องเก็บเสียงไว้
บ่มีเสียงเก็บไว้เสียงไว้ถ้าร้องเพลงมื้ออื่นร้องมื้อเดียว
อีเมลอนข่อยน่าจะบ่รอดนะ
แล้วก็กลับมา
แต่ว่าข่อยอยากข่อยเจอนะเพลงบ่ได้อยู่
กับ
เออลองแล้วข่อยหลอนบ่ถือดอกเด้อพี่น้อง
วันที่9ก็เดินทางประมาณ
เออเดี๋ยวมันก็จะแบบอ้าหมวย
เราสิเดินทางจักโมงวันที่9
มันจะเดินทางวัน10 โมง
10 โมงนะครับ
พรุ่งนี้บ่
10โมง
อ๋อวันที่เก้า
วันที่ 9บ่แม่นงานมื้ออื่น
วันที่เก้าแล้วเราจะเดินทาง10 โมงนั่นแหละเหมือนเดิม
สวัสดีครับทั้ง3ท่าน
วันดี
อืม
อ่ะแยกร่างสิ
คนที่3มาแต่ทางใด <laughs> สวัสดีทุกคนครับ
ไออยากลั่นบ่
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพูดคุยกันแบบธรรมดาน่ารัก
เออจะเป็นน่ารักบุ ผมสีฟู
<coughs> อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เข้ามากดไลก์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ปกติเราจะร้องเพลงไง แต่ว่าวันนี้เราไม่ร้องแล้วนะ
วันนี้เราไม่ได้ร้องนะทุกคนเราจะหาแนวเว้า
ข้างหลังหน่อยครับผู้หญิงผมขาว เออ เว้าให้ข้อยย้านอีกแล้ว โอ้ อิหยังน้อ
ผู้ใดอะผมขาวบ่มีดอก
ขนลุก
กูสิมาตาสามตาสี่เถอะ
มื้อนี้เราก็ได้ทำการเทพื้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ทำการเทพื้นปูนแล้ว
พรุ่งนี้ช่างจะมาแกะแบบ
แกะแบบมื้ออื่น
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูทุกคนรอติดตามที่ช่อง
แกะแบบ
YouTube ได้เลย
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปงาน
มาเด้อกินข้าวแลง
9 โมงครับ คุณแม่ครับ คุณพ่อครับ ช่างปูน ช่างเอาปูนฉาบยี่ห้ออะไรครับ
เออยัง
ปูนฉาบยังไม่ครับ
ไม่ได้หาซื้อหรือว่ายังอะไรเลยทุกคนหางบก่อน
ยังไม่มีงบ จานบาสเหลืองหมด เหลืองหมดแล้ว
เออมันก็จะแบบนี้ไงทุกคนมันก็จะน่ารัก นิดนึง
ดีจ้าลูกๆพ่อกรรชัยไปบ้านน้องวันไหนไปวันที่9ประมาณ10โมงวันที่9 10โมงเจอกันไลฟ์สด อย่าลืมเอาแซกไปด้วยเอาไปครับ บอกน้องแล้วว่าผมจะเป็นนักดนตรีนะแต่ไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งสิยอมบ่
รอ เออ บอกน้องแล้วแต่ว่าน้องบ่ทันว่าจังใดนะ
<laughs> อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งยิ้มในๆเด้ อุ๋งอิ๋งย่างไกลข่อยอุ๊ยบาสซี่บาสซี่ <laughs> กับแม่น้อยว่าข่อยก็เลยขนคิงลุกถามว่าโอ้สรุปแล้วฉันจะได้เป็นอะไร <laughs> เออน้องออร์แกนอยู่นำไผอยู่กับน้าผมครับ อยู่กับย่า อยู่กรุงเทพ
อยู่กับย่าของเขานั่นแหละ อยู่กับคุณย่า
อืม
วันนี้นางโทรมาหานางเห็นทาลิปสติกปากแดงๆแม่ทาลิปสติกเหรอ
<chuckles> เด็กน้อยเว้าบ่ชัด ดิฮาริแพทริกเหรอ
นางบอกว่า แม่ทาลิปสติกเหรอ
<laughs> ฮาริแพทริก
แม่ที่โรงเรียนคุณครูเรียกโหฮานันนันนันมันยังมันนะ
กดฉะนั้นแต่มันเว้า
กดฮานันใช่
เด็กน้อยเว้าบ่ชัด แต่น้องก็พูดเก่งขึ้น
เก่งพูดเก่งมาก
ตอนอยู่น้อยๆบ่เว้าเดะ บ่แอะบ่หยังแต่ว่าไห้เก่ง
คุณยายพาไปกินเหล่าไรเนี่ยเป็นสำหรับคุณยายพาร้านยาง
ก็เด็กน้อยมันอั่นตอนเป็นเด็กน้อยอั่นไม่พูดเลยน้องไม่ค่อยพูดเท่าไร แต่ว่าใหญ่มานี่โอ๊ยถามเราแบบตอบบ่ทันเอา ซ้อแล้วซ้ออีกซ้อแล้วซ้ออีกเด็กน้อยกำลังอยากเว้า ตอนที่อยู่กับผมตอนอยู่กรุงเทพตอนนั้นก็คือน้องไม่พูดเลย มีแต่ไห้ ทำอะไรไม่ได้ก็ร้องไห้
อ่า
สวัสดีครับน้ำตกไทรโยคเมืองกาญจนบุรีกาญจนบุรีครับผม ครับผม
น้ำตกไซโยกคืออะไร
น้ำตกไง
มันน่าไปไหมทุกคน
ช่วงนี้ก็เป็นห่วง
กาญจนบุรีน่าไปไหม
ก็มีที่ไปหรือเปล่าไม่รู้เราแต่ไปเบิ่งในอันนั้นเอารีวิว
ใช่ไหม
อืม
เออเดินนครปฐม
ช่วงนี้ก็
ก็ได้นะเนี่ย
แถวชายแดนก็ระวังเด้อพี่น้องครับเพราะว่า พายุกับศรีรัตนะห่างจากบ้านน้องไม่ถึง20โลครับ
อ่า แม่นบ่
แม่น
หน่อย
เขาบอกว่าเป็นเขตเฝ้าระวัง เขตชายแดน เนาะ ก็เฝ้าระวังอีหลี แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็ <coughs> ระยะกี่กิโลไม่รู้ว่าอย่างไร มีล่องแพครับ ผมล่องแพก็ได้ครับผม อยากมีน้องอีกคนบ่ ยังไม่ถึงเวลาครับ
อืมยังไม่เอาดีกว่าทุกคนให้มันประสบผลสำเร็จกับอะไรหลายๆหลายๆอย่างก่อนเออ
กลับจากไลฟ์ที่บ้านน้องเสร็จแน่นอน อ๋อ หมายถึงบ้านเหรอ ข้อยภูมิใจนำเจ้าของเจ้าเฮ็ดเรือน โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อีหลีพี่น้อง ขนาดหมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้ายังดีใจอยู่ ขนอนข้อย น้องเบียร์นี่ตื่นเต้นมากเลยที่รถ
ข่อยตื่นเต้นมื้อเช้าข่อยตื่นแต่6 โมงเช้าพู้นเด้อปกติข่อยตื่นเที่ยง
รถอิหยังเกาะ รถโม้ปูนมาแหม ไปยืนส่องเบิ่ง
<chuckles>
โอ้ ตอนมันเทไปดีใจตบ
ไม่อยู่แล้ว <chuckles>
<laughs> มันดีใจว่ะ เออ มันดีใจ
มันก็เคยเห็นเขามาเทอันนั้นนะเทเขาเรียกว่าเทอะไรเทคอนกรีต
เทคอนกรีตอยู่บ้าน
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาดูไหม
อืม
เอออยู่เทิงเรือนตอนนั้นน่ะฝนตกเขาเจ้าก็เทงานต่อในตอนนั้นน่ะ
จั่งใด อั่น โม้ปูนเพิ่นเอาปูนลง ตบมือ
เออมันตื่นเต้นไงทุกคนมันตื่นเต้นจริงๆนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นแล้วนี่มันเทบ้านเราด้วยเราก็เลยตื่นเต้นกับมันอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ ๆ เออๆ แม่นครับ
เออเราคิดว่ามันจะเข้ามาไม่ได้
แม่น
ย้านเพิ่นบ่มาถอยรถมาให้แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแล้วก็กลัวรถติดอะไรอย่างเงี้ยมันคิดไปก่อนแหละไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติดแต่ว่าคิดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวสายมันไม่ถึงเพราะหนูคิดว่ามันจะสั้นๆขนาดนี้จริงๆเขามีรางต่ออะไรอย่างเงี้ย
แม่น ปิดวงเสร็จพอดีบ่กล้าหรอกมั้งเขมร ถ้าแน่ก็ลองเบิ่งราบคาบ ไทยรักสงบแต่รบไม่ขาด คนก็ภูมิใจน้องเบียร์ พ่อดีใจนำเด้อลูกทั้งสอง ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ นี่ล่ะ ถ้าเราทำมือลงมือทำมันก็สิสำเร็จเอง ถ้าไม่กล้า มันอยู่ที่ความ คนเรานี่ล่ะ
แม่น
ใจของคนเรานี่แหละ
ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่หนูคบกันแรกๆพวกหนูเก็บกันวันละ200
เออ
เก็บกันวันละ200จนวันหนึ่งเราได้5,000 5,000ตอนนั้นณตอนนั้นก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ
หลายหลาย
หลายพี่น้องบัดนี้ก็พากันคุยกันแบบว่าเออออกรถบ่เราจั่งซี้แหม
มีเงิน5,000ออกรถบ่ว่าซั้นว่า
แม่นแล้วเราก็ไปหารถมือสองมาแล้วเราก็ไปเจอของบริษัท
ภูมิใจกับน้องขอบคุณคร
คัาซัมเนาะ
บ คาซัม
เราก็ไปเจอบริษัทคาซัมแล้วเราก็ไปออกรถมารถเก๋งทุกวันนี้แหละ
บริษัทคาซัม อยู่ที่บางบอน
ใช่แล้วเราก็ไปออกมาใน0%
ใช่ๆ
0% ณตอนนั้นก็ขับฟรีไหม
ขับฟรี
ฟรี30วันไหม
สาม กลุ่มปิด มาเลยนี่นะครับ ขอบคุณคุณบอมครับที่บอกกลุ่มปิดไปเปิดประตูให้เพิ่นแหน่ สีแดงสวยแม่นครับ ตอนนั้นเราไม่มีเงินสักบาทเลยแต่ว่าเราอยากออกรถ หรือจะเสร็จก่อนยายไล โอ๊ย
ไม่เสร็จหรอกไม่เสร็จ
ไม่พ่อกรรชัยแกจ่ายไปเลยนะ1 ล้านกับอีก100,000
แกจ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สวัสดีแม่บุตรดีครับภูมิใจกับลูกทั้งสอง
ก็เหลือแค่ของเรา
ก็ได้แม่ๆ support นี่แหละก็ได้แม่บุตรดีบ้างกับ FC น้องอุ๋งอิ๋งบ้าง
อ่าใช่
กับแม่ฮักน้องออร์แกนบ้างถ้าไม่ได้ทุกท่านก็ไม่มีวันนี้นะครับ มันมีกลุ่มหนึ่งเขาบอกเขาเหมือนกับว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่เงินตัวเองเลยอิหยังประมาณนี้นะ
เออ
มันก็มีเงินหมู่ข้อยอยู่
สิบ่แม่นเงินตัวเองอยู่ในเงินของตัวเองตั้งแสนกว่าเลยนะ
ใช่
บ้านนี้มันไม่ใช่60,000 70,000นะทุกคน
บาส แม่โอนเงินมาให้ยายสัก ไอ้1,300 บาทเด้ออีก300อันนั้นของนคร
ให้แล้ว
เออบอกแล้วเขาให้แล้วโอ้
ให้ตอนไหน
โอ้ยกูใส่จนเบิดล่ะ หาใส่หนีคนเหรอ
ไง
เออ
โอ้ย มึงจะทางเฮ็ดหยัง
นี่ไงกลุ่มปิด
เอาอาจสิ
กลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับกลุ่มปิด
มาให้ค่ารถเลย
ดีว่าเสียแล้วค่ารถน่ะมึงยังมาเรื่องมา
28 28
วันที่28มิถุนายนนะคะทุกคนค่ะผู้ใดบ่ทัน
ไปปิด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 
ฮะ
ปิดประตู
กลุ่มปิด ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะพี่น้องคะ149 บาทนะคะพี่น้องค่ะ ทุกคนก็ซื้อได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง
จำพ่อได้อยู่ครับจำได้ บัตรกลุ่มปิด28กันยาโอ้กรกฎาอย่าไปสนใจคำพูดที่บ่ช่วยเรา แต่มันก็มาดู๋
ไม่หรอกมันก็มี FC คนอื่นที่ไม่ใช่ FC เรา คอยมากัดเอาหนูบอกซื่อๆค่ะ คอยมากัดเราตลอดบ่ว่าสิเป็นโชว์หรือว่าเป็นการแสดงของหนูเอง
เออ
หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตัวเราสองคนมันมักจะมีคนมากัดอยู่แล้วทุกคนซึ่งเป็นเรื่องปกติ
กัดอีหลี
แต่ว่าอย่าให้ข่อยกัดคืนเดี๋ยวข่อยกัดหย่ำคอมันขาดเลยเด้
เออ
มันเป็นเรื่องปกติทุกคนบางที FC คนอื่นใช่ว่าเขาจะชอบเราด้วยอะไรเงี้ย
แม่น
มันก็ไม่ใช่ทุกคนอะไรเงี้ย
เพิ่นอาจจะเป็น FC ของทางอื่น
แม่นค่ะ
แต่ก็มาขิงเราเอง
แล้วก็มาเบิ่งเราแบบเอออีนี่มันอิหยังของมันจั่งซี้นะ
เหมือนกลัวเราได้เยอะกว่า F อันของเพิ่นน่ะนะ
FC ใหม่เด้อค่ะดีใจด้วยกับ
ครับขอบคุณครับ
บ้านใหม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนใช่ว่าใน social มันจะมีคนชอบเราหมดทุกคนนะ
แม่น
มันก็มีคนชอบและคนไม่ชอบคนที่หวังดีและคนที่ไม่หวังดีแต่ถามว่าหนูสนใจไหมหนูไม่สนใจหรอก
ใช่ อือ
ถ้าเจอหนูก็ลบทิ้งแค่นั้นแหละมันรกมันรก
แต่
social
แม่นแต่ว่าเขาก็มาบ่เซาคนเดิมๆนั่นแหละ
เออ ใช่
มาอยู่นั่นล่ะครับ
คุณเม้นได้คุณก็ ไม่ต้องอยู่ในสายตาเราหรอกอะไรเงี้ยเออหนูก็ลบทิ้งไปอะไรเงี้ย
อืม แต่พอบัดทีนี้สมมุติ ยามผมพยายามเว้า อั่น เรื่องหมู่นี้เนาะก็สิ
ดีใจจ้าเทปูนแล้ว
มีกลุ่มของเรานี่ล่ะแบบเปราะบางแรงจั่งซี้นะ
<chuckles> เอาง่ายๆจานช่างแม่งมันเออหนูก็ว่าซั่นหนูก็บอกเลาอยู่ก็กดรายงานไปเลยไม่ต้องให้มันมาเม้นให้อะไรของคุณแหละเออ
อืม แม่นซุมื้อนี้ผมกดรายงานอย่างเดียวกดรายงานหมดเลย
กดรายงานอย่างเดียวเลย
กดรายงานอย่างเดียวจริงๆ บ่ได้อิหยังเลยกดกดกดแล้วก็ถ้ามาอีก20อันก็กด 20อัน
ใช่
เนาะ ครับ เออ เอาอาจารย์บาส คอเดียนไรเปล่าครับ อะคอร์เดียน แอคคอร์เดียน มันก็คือคีย์บอร์ดนั่นล่ะ
คืออะไร อ๋อเพราะว่าคนที่เขาอยากช่วยเราก็มีใช่ไหมเออในเมื่อมีโอกาสเราก็รีบกอบกำเอารีบทำให้มันเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะแม่นคำว่าอิจฉามากกว่านะ เขาอิจฉาแบบมันเห็นได้ชัดมากเลยกับคอมเมนต์แบบมาแซะเราอย่างเงี้ย
มีดู๋อยู่แล้วล่ะ
มันเยอะมาก
บ่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งซุเรื่องล่ะ
ใช่
<chuckles>
จริงๆมันก็ปกตินะแต่ว่าหาเรื่องแซะเฉยๆจั่งซี้นะ
มันก็จะหลุดคอกมาแต่คนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
หาเรื่อง แม่น มันแซะเราแบบเฮ้ย
ก็ไม่ตอบโต้นะทุกคนก็ลบทิ้งไปเลยบางทีก็บล็อกแล้วก็รายงานไปเลยอะไรเงี้ย
ส่ำนี้ ใช่ลบทิ้งเลย แม่นส่วนมากผมรายงานอย่างเดียวผมกดรายงานจริงๆ
ใช่
ถ้าสมมุติคุณไม่นี่คุณเออถ้าคุณไม่นี่ก็ผมกดรายงานเลยครับ
มันก็จะได้ ไม่มาเมนอีกอะไรเงี้ย มันก็จะโดนบล็อกอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
ใช่ <clears throat> ประมาณนั้นจริงๆเนี่ยเราได้ทั้งหมดตอนเนี้ยนะครับทั้งหมดรวมกับแม่บุตรีเพราะว่าแม่บุตรีให้หลายอยู่
ใช่ก็ได้ประมาณ50,000กับ60,000อะทุกคนรวมๆใช่
50,000 ได้นำ FC อุ๋งอิ๋ง50,000ก็ได้มาเทพื้นไม่น่าเชื่อว่าเทพื้น50,000กับแยกอีก14,000ค่าอิฐกับอีกค่าอิฐที่เหลืออีก800ก้อนนะครับ
บ่แม่นนักร้องบ่แม่นนักบักร้อยเอ็ดติย้านอยู่พี่น้องเพราะว่า account มันหลาย
account เยอะมาก
account มันไม่ใช่มีแค่คำว่าบักร้อยเอ็ดเดะมันมีทั้งชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ชื่อมันเองอะ
มีประมาณ 4 account อะและก็เข้ามาดูผมช่วงนั้นไลฟ์สดใช่ไหมมันเข้ามาเบิ่งผม4เทื่อผมได้บล็อกออก4เทื่อ
ใช่ account มันเยอะมากเลยนะทุกคนดีไม่ดีมันอาจจะเข้ามาด่าเราเฉยๆนี่แหละเออก็ถูกบล็อกไปอะไรเงี้ย
แม่นเขามาด่าเขามาด่าแล้วก็แต่ว่า
มันก็บ่แม่นไผไกลดอกพี่น้อง
คันตอนที่ว่าข้อยไลฟ์สดนี่มันสิบ่ค่อยเข้ามาปานใดแต่ว่าข้อยถ้าเข้ามาข้อยก็สิมักหยอกคืนจั่งซี้นะแล้วก็เหมือนกับว่าข้อยบ่เครียดมันก็บ่เข้าแผนเลา
เออ
เออบ่ในเมื่อบ่เข้าแผนปึ๊บนางก็สิเครียดแล้วก็ออกจากช่องข้อยไปซื่อซื่อนี่
ใช่แล้วแต่บางคนเขาก็มาถามดีๆนี่แหละเขาก็อยากสร้างบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ดูไว้เขาก็ถามเราก็ตอบปกติ
เออ ใช่ ก็มีเราก็ตอบดีๆมันปกตินะครับ
อา ใช่เราก็ตอบปกติ
แต่ก็จะมี FC แบบว่าทำไมถึงไปตอบโต้ FC
ไม่มันไม่ใช่มีครั้งเดียวมันบ่ได้มาเทื่อเดียวอะคือเราเห็นแล้วมันสามารถดูประวัติย้อนหลังว่าเขามาเม้นอะไรเราบ้าง
คน แม่น แม่น ใช่
อาเราก็จะเห็นตลอด
แต่ว่า
ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร <chuckles>
คนที่เพิ่นดีแล้วก็ดีไปบ่ได้เกี่ยวกับหมู่เจ้าเด้อที่ก็ไม่ต้องมาอันนี้หลายเพราะว่าคนที่ผมกำลังปราบปรามก็คือพวกที่มันเข้ามาคอมเมนต์แซะผมกับน้องเบียร์ไง
ใช่ เราปล่อยไปแล้วแต่ว่าก็มาอีกเราก็เลย
เออแต่ว่าคนที่
ต้องบอกมัน
เพิ่นดีอยู่แล้วก็ดีไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมมานำเสนอในส่วนที่มันบ่ดีจั่งซี้นะให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งแยงช่วยกันถ้าอันใดคอมเมนต์บ่ดีส่วนเยอะถ้าคอมเมนต์ไม่ดีมันจะไม่แจ้งขึ้นใน อันนี้นะครับของผมมันจะปิดกั้นไว้
ใช่ มันจะไม่แจ้ง หรือบางทีมันบล็อกพวกหนูก่อนค่อยมาเม้นก็มีนะแต่ว่าพวกหนูไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อา
เออ
มันมีประเภทนี้พร้อมเอาจริงๆไม่คิดไม่ฝันว่าเขาเกลียดอะไรพวกผมมากขนาดนั้น เขามาสูนอิหยังให้พวกผมขนาดนั้น แล้วก็บางคนก็ดูคลิปก็เบิ่งแค่ในคลิปนั่นแหละแล้วก็ตัดสิน ในคลิปนั้นเลย ว่า มันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เออ เปลี่ยนเรื่องครับโอเค เรื่องนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับเราไปโง่วันที่9พี่น้องครับวันที่9แล้วก็อย่าลืมวันที่28
กลุ่มปิดนะทุกคน 119บาท
มิถุนายน กลุ่มปิด140บาทพี่น้องครับ
อ่ะ
149บาทกลุ่มปิดวันนั้นพบกับทีมงานโตเกียวมิวสิก โตเกียวมิวสิกเอามาเบิดเอามาเบิดเอามาเบิด
มาอีกแล้วบ่
เอามาเบิด
เออเพิ่นจ้างทั้งวงหนึ่งวงสองเลยตัวนี้แม่นบ่ขึ้นสองวงเลย
แม่น จ้างทั้งสองวงนะครับสำหรับโตเกียวมิวสิก
อ่า
เออจากเสียงอั่นหมอน้อยๆแหมอิหยังเกาะซีแกม
ซีแกมเหรอน้องซีแกม
แต่เก่าน้องซีแกมเสียงน้อยๆเนาะซุมื้อเสียงใหญ่อ๋อหวัดดีครับอ้าย
เออแล้วก็ต้องมีเสียงแตกวัยรุ่นเนาะพี่
หวัดดีครับอ้ายหวัดดีครับ <laughs> เอาที่แรกร้องสามแฟลตซุมื้อบ่แม่นร้อง E minor แล้วบ่ เสียงขึ้นเดะ เสียงน้อยน้อยมัน สร้างบ้านน้ำพักน้ำแรงน้ำแรง แม่นครับเราก็สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็พลังรัก FC พลังใจพลังทรัพย์
ใช่ สิเพิ่นก็อยากช่วยเราเนาะ
เออบางคนก็เบิ่งคลิปให้บ่มีมาลัยให้ก็บ่เป็นหยังก็มากดไลก์กดแชร์ดูคลิป
แต่ว่าปีนี้หนูไม่ได้ทำอะไรหรอกทุกคน
แม่น
คิดว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าจะเขียนรายชื่อ FC ที่เพิ่นให้ อิฐหินปูนทรายนะคะ
แม่นๆทุกอย่างเลย
จะ ติดรายชื่อให้อยู่แต่ว่าปีนี้น่าจะไม่ทำอะไรเงินหรอกทุกคน
ทั้งหมด ตั้งชื่อบ้านบ้านพลังรัก
แต่ว่า อาจจะไม่มีหรอกเพราะว่าเราไปทำบ้านหมดแล้ว
ใช่
ในส่วนนั้นนะคะ
ก็ได้นำ FC นี่ล่ะ เราก็จะติดเราก็สิปรินต์ป้าย ป้ายเรือนใหญ่ๆเนาะ
ใช่เราจะปริ้นแบบบ้านใหญ่ๆเลย
แล้วก็ รายนามผู้ที่เพิ่นสนับสนุนเรา
แม่นเว้ยว่าแม่นเฮ็ดศาลาสร้างโบสถ์พู้นล่ะพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นเสา หรือว่า อั่น อิหยังเกาะ หลังโอ้เรายังบ่มีหลังคาเนาะ
ใช่
เหล็กก็ยังไม่มี ก็มีแค่เสากับอิฐ แล้วก็มรถเทพื้น
อ่ะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็หน้าต่าง ของแม่บุตรี
อืม
บ้านโฮมฮักแล้วก็ คุณแม่ที่ซื้อที่ดินเปิดศักราชให้ลูกเต้าก็คือ เอ่ยชื่อได้บ่นี่
ไม่ก็แม่ฮักน้องแก
เออแม่ฮักน้องแกนเอ่ยชื่อไม่ได้นะครับ แม่อาจจะเข้ามาเบิ่ง
เออแล้วก็อะไรอ่ะ มันสิเฮ็ดหยังวะลืม
เฮ็ดอะไรอะ
อืมเออแล้วหนูก็จะหาอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆไปเสริมไปเล่น
เออเขาเอิ้นว่า
ให้สนุกขึ้นอยู่
แม่มักหลายเด้อโตเกียวมิวสิกครับผม
ถึงว่าปีนี้เราจะไม่ได้ทำอะไรเงินแต่ว่ามาลัยของเราแน่นอนว่าสนุกแน่นอนทุกคน
พี่น้องติดตามกันแล้วกัน
ว่าแม่นบุญผะเหวดพู้นล่ะ
เออ พี่น้องสิเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นบนเวทีสาวน้อย
เออ